เขาให้ตัดปะ อ๋อเขาไม่ให้ตัดไอ้บ้า เขาไม่ให้ตัดต้นไม้ โอ้ผมจะลอกต้นไม้ลูกค้าแล้วอ่ะ เขาไม่ให้ตัดเขาไม่ให้ตัดเออ ไปดีกว่า เขาไม่ให้ตัดต้นไม้เรียบร้อยครับรั้วไปแล้ว อ่า มาคุณผู้ชม นี่ก็ ผมได้เอาด้วยมือมาเปล่าวะเอาชิบหายแล้วข้างบนมันจะถึงได้ไงวะเนี่ย ฮะ อ๋อผมเอาค้อนมาอยู่ผมเอาค้อนมาอยู่ เฮ้ยบันไดผมก็ไม่ได้เอามาแล้วเดี๋ยวนะมันซื้อได้เปล่าวะเนี่ย ชิบหายแล้วเดี๋ยว ผมประเมินผิดว่ะคุณผู้ชม ข้างบนนี่เราไม่ถึงเลยนะ เราต้องเอาบันไดมานะไม่งั้นก็ต้องเป็น เราสามารถซื้อเพิ่มได้อีกปะโอ้โหไม่ได้อีกว่ะ